สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม ROV นะครับ หลงหลงลืมลืมไปแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Quillen นะครับ ในตำแหน่ง jungle หลังจากที่ห่างหายจากวงการ ROV ไปนานเลยนะครับ พอสมควร เพราะว่าไปแอบซุ่มเล่นCall of Duty นะครับ Call of Duty Mobile ก็เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ add มาได้นะครับ ที่ Oiy29 นะทุกคน วันนี้ก็จะมา ลง rank ครั้งแรกนะครับ ในซีซั่นที่เท่าไหร่ล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เล่นนาน ก็จะมาลง rank ครั้งแรกเลยครับ เกมแรกเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน skin นี้ก็ได้มา ฟรีๆนะครับ ได้มาฟรีๆกล่องที่ GM แจกนะ ทุกคนใครได้ skin อะไรบ้างก็เม้นบอกได้นะทุกคน ผมได้ skin Ultimate Quillen นะ ถือว่าแพงอยู่นะ skin ละ1,200นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด คุ้มคุ้มคุ้มมากของฟรี ของฟรีคุ้มหมดแล้วครับ <laughs> เราก็จะฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ก็ จะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันตัวไหนเป็น meta นะ ตัวไหน buff ตัวไหน nerf นะทุกคน ก็ไม่ได้เล่น จะกลับมาเล่นแล้วนะ กลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะ ให้ทุกคนได้ดู เผื่อใครอยากเป็น FC ผมนะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือเม้นคอมเมนต์บอกได้นะ ใครชอบไม่ชอบก็ บอกได้นะครับ ก็เป็น จะเริ่มทำแบบจริงจังแล้วนะ ถ้าใคร ชอบก็ติดตามด้วยนะครับ ก็จะมาเล่นในตำแหน่ง jungle นะ ตอนนี้อยู่ rank Diamond 3มั้ง ซีซั่นที่แล้วอยู่ Con นะ ซีซั่นนี้ไม่รู้ว่ามันจบซีซั่นตอนไหนนะ ก็เพิ่งกลับมาเล่นเอง ก็อยากทำคลิป เกี่ยวกับ ROV บ้างนะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลย อยากทำช่อง YouTube ด้วย ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับทุกคน เราก็จะฟาร์มไปเรื่อยนะ ก็จะหลงหลงลืมลืมบ้างนะครับ ตอนนี้ item ไหน nerf item ไหน buff ผมก็ไม่รู้นะ ออก เดิมๆไปก่อนนะ แรงอยู่ เนี่ยก็แรงอยู่นะ คีเทละ800 500 800อยู่นะ คีแรงอยู่นะ Quillen แต่ผมกดสุ่มมานะทุกคน กดสุ่มทีมมานะ แต่เจอทีมอยู่ดีอยู่นะ แบบ ทีมนี้เขาไม่ แย่งตัวกันนะ ถ้ากดไปเจอแบบ ทีมที่แบบแย่งตัวกันแบบฉันจะเล่นตำแหน่งนั้น ฉันจะเล่นตำแหน่งนี้แย่งกันแบบ โอ้โห เจอแบบนั้นผมตายเลย หัวร้อน ตายเลยเนี่ย ดีเจอทีมนี้ แบบ เขาไม่แย่งกัน เขาบอกว่าเล่นเลย เล่นเลย เล่นตัวไหนก็เล่นเลย เขาเรียกตำแหน่งมา เขาก็บอกว่าเล่นป่าเลย เล่นป่าเลยผมก็ หยิบ Quillen มาเล่นเลยนะ ก็หยิบ Quillen มาป่าเลย เจอทีมดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะทุกคน ถ้าเจอทีม อ๋อแย่งกันนี่แบบ ไม่รู้อะแพ้แน่ๆเลย ถ้าเจอแบบนั้น ผมบอกให้ เราก็จะฟาร์มเก็บตังค์ไปเรื่อยนะทุกคน ตังค์ไปเรื่อยๆ ยังไงครับจังหวะนี้ ผมลืมดูมัวแต่ พูด ฆ่าไป3แล้วตายไป1นะ เอายังไงเพื่อนลอยล้างดีไหม เอาลอยล้างดีกว่าเอาโหแตกไปนะ อ๋อจังหวะนี้ไม่น่า โดดกลับมาเลย ถ้าไม่โดดกลับมา เที่ยวนะตายแล้วเมื่อกี้ เอาฟาร์มไปนะ ถึงตายต้องโทษทีมด้วยขอโทษทีมด้วยนะ ผมพลาดเองเมื่อกี้หิวไง สงสัยกินข้าวน้อย อาจจะ อ้าว เพื่อนเราเลนบนแตกนะ อย่างนี้ ป้อมเราแตกนะทุกคน อ้าว ทีมเราเก็บคิวได้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกันกลางนะทุกคน ไม่มีคนกันกลางอะ เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ สานิต เอาไงอ่ะ ยังไงดีเรา ฟาร์มเก็บตังค์ไปเรื่อยนะ อ้าว ยังไง วนมาก่อนนะ เราจะมาเอามังกรนะ อย่าเพิ่งมา เอ้ย ไอ้แก้งมาแล้ว ไอ้แก้งมา ดีที่ อ้าว โดนอย่างนี้โดนนะ เพื่อน ถอย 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 ถอยเพื่อน ถอยดิ โอ้โห เรียบร้อยไป1 เรียบร้อยไป2นะ ถอยก่อนดีกว่า ไม่ไหวจังหวะเนี้ย โดนลุมแน่ การเล่นเราต้องเล่นแบบเป็นทีมนะ แบบเดินไปกับเพื่อนเยอะๆนะ นี่ไง มันจะช่วยกันได้เยอะมากเลยนะ แบบถ้าใครแบบ โอ้โห ไปคนเดียวนี่แบบ ยังไงก็ตายนะ เผื่อ นี่ไงเรียบร้อยไหมถ้าเราเป็นทีมเวิร์กเราก็ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะกลับไปการกลางนะ อ้าวไม่ทันแล้ว
Tower has been destroyed.
แล้วจังหวะนี้ยังไงโดนแช่แข็งไปโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ เกือบไปแล้วถ้าไม่มี เพื่อนมาซ้อนเมื่อกี้เป็นไงนะ
My only weapon against violence.
นี่แหละครับทีมที่ดีก็แบบรอ ซ้อนให้เพื่อนนะ นี่แหละเราก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ฟาร์มไปเรื่อยนะทุกคนเก็บตังค์ไปได้คีแรงนะ Quillen ไม่รู้มันโดน buff หรือโดน nerf แต่ก่อนที่ผมเล่นนะ season ก่อนๆนะมันคีสูงสุดมันแค่ 1,500 เอง ตอนนี้มันขึ้นมา 1,800 แล้วเนี่ย
I am here to end your broken.
สงสัยมัน โดน buff มาเนี่ย
Has destroyed a tower.
ถอยก่อนดีกว่าเยอะจัดเลยเพื่อ อ้าวเพื่อนเราเป็นไงล่ะ แท้งเราเล่นดีนะกับ carry มันซ้อนกันดีนะมันเดินด้วยกันเอาเรียบร้อยเพื่อน
To enjoy the utopia that we create for them.
โลกิเรา โดนจับตาย เทคนิคการเล่นนิดๆหน่อยๆที่ผมจำได้ก็คือแบบ เราก็ เก็บตังค์ไปเรื่อยพยายามอย่าตายเยอะนะแล้วก็เข้าช่วยเพื่อนบ่อยๆนะแบบ ถ้าเราไม่ได้คิวเราก็ได้ assist ก็ดีนะแต่จะตายบ่อย ตังค์เราก็จะเพิ่มจังหวะนี้ร้อยดีกว่าอ้าวเลือดน้อยเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เขาเรียกว่าจังหวะลอยนะลอยหลังอย่างเดียวนะ Quillen นี่แบบเราต้องรอจังหวะเข้านะแบบตัวไหนเลือดน้อยๆเอา carry ก่อนอย่างเนี้ย เอามา2 vs 3ฮะจังหวะนี้เรียบร้อยไปฮะคีเราแรงมากตอนเนี้ย มาดิสานิตมาดิเพื่อนเองตายนะมาดิเอา เองไม่ถอยแล้วเองไม่ถอยเรียบร้อยโดนจับอย่างนี้เรียบร้อยเอาวืดครับวืดจังหวะนี้ เรียบร้อยไปดิเก็บ3ไปครับจังหวะนี้ เอายังไงเอายังไงมาดิเพื่อน ไม่มา เพื่อนเราเล่นดีมากนะแบบ carry กับแท้งเดินด้วยกันตลอดเลย carry เล่นดีมากแบบเดินหลังแท้งตลอดอ่ะเอาจังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยฮะทาร่าเราเข้าได้จังหวะนี้ผมจะ solo queue ได้ไหมนิดหน่อยอ่ะ มันมาเรียบร้อย แตกไปนะฮะเมื่อกี้เกือบไปแล้วโดน buff มังกรของเรานะเกือบไม่รอดนะฮะ พอดีกดแช่แข็งตัวทันนะไม่งั้นโดน ไม่ป้อมยิงแตกก็โดนไอ้ปลาไหล ฟันแตกเมื่อกี้ จังหวะนี้ โดน ไม่เป็นไรเราไม่กลัวเอาจะเอายังไงจะเอายังไงล่ะเพื่อนเข้าดิ เข้ามาดิ ถอยดีกว่าเรา ไม่กล้าไปยุ่งหรอก
My only weapon against violence is
ถ้าเพื่อนไม่ครบนะ ถ้าเราไม่มี
violence.
แท้งกับ ถ้าเราไม่มีแท้งเราไม่ควรเข้านะเห็นไหมทุกคน ดูดิ
An ally has been defeated.
เขาจับเรา
I am here to end your broken dreams.
แน่เมื่อ กี้ เราจะตายเสียฟรีนะถ้าเราตายนี่แบบทีมเขาอาจจะเกิดได้นะเพราะว่า ตอนนี้เราเงินเรารวยมากนะทุกคนเอาไอ้ปลาไหลเรียบร้อยจังหวะนี้ยังไงฮะเราโดนแช่แข็งไปทีมเราโดนแช่แข็งไปเอาเรียบร้อยฮะเจอคูนิบิตของฮายาเตะครับแตกไป2ตัวนะ โอ้โหเรียบร้อย ถือว่าได้เปรียบ
An enemy has been defeated.
ถือว่าเราได้เปรียบทุกคน
The people only need to enjoy the utopia that we create for them.
ฟาร์มเก็บตังค์เก็บ คลิปไปเรื่อย
It is my duty as the executioner.
จังหวะนี้เอาไอ้ปลาไหลมาถอยก่อนดีกว่าเลือดเราน้อยนะทุกคน ถอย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 ตอนนี้คีเราเท่าไหร่ไม่รู้ 1,700 2,000แล้วโอ้โห เวล14ออกอะไรอ่ะ ดาบอะไรผมก็ลืม 2,000 นะคี2แต่ก่อนนี่แบบของเต็มเวล15นี่คีแค่ 1,500เองนะสูงสุด อันนี้ 2,000 นะโอ้โหแรงมากยังไงเพื่อนจังหวะนี้ยังไง เอาเก็บ ฮายาเตะเรา สวยนะฮายาเตะสวยมากนะโอ้โหลำโคตรสวยโอ้โห เก็บหมดนะทุกคนขนาดทีมเราเสียเปรียบนะ ไฟ ก่อนไฟอ่ะ แต่ฮายาเตะยิงฟรีฮายาเตะเล่นดี ยืนหลังตลอดเลยเมื่อกี้ แต่ Quillen น่าจะโดน buff มานะทุกคนไม่รู้ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกทีนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะเพิ่งมาเล่นไม่รู้ว่ามันโดน buff หรือ item มันโดน buff มานะแบบคีมันแรงมากอะ ดูดิ 2,000 นะ คน ดูดิ 2,000 2,000 2,000 โอ้โหคีโคตรแรง แต่ก่อน 1,500 เองอะโอ้โห 2,000 โอ้โห โอ้แรงมากทุกคนเอาไอ้ปลาไหลเข้ามาทำไมเนี่ย เรียบร้อยไปดีเนี่ยโดนจับ จังหวะนี้เราหิวครับหิว carry อย่างนี้เรียบร้อยฮะเรียบร้อย เราหิวฮะสายโซโล่ฮะยังไงยังไงเตียวเซียนยังไงโอ้โหไม่ตายฮะมันมีเกาะเรียบร้อยเราตายฮะเรามีเกาะเลยโอ้ปล่อยมังกรนั้นโอ้โหเรียบร้อยตายเลย มันดูดรอเลยเมื่อกี้เอายังไงเจอคูนิเบตให้เตะเรียบร้อยจังหวะนี้ให้เตะเก็บ โอ้โห เก็บ1เก็บ2นะทาร่าเราก็เล่นดีนะแทงเรายังไงจังหวะนี้อ๋อไฮยาเตะไม่อยู่นะ ถ้าไฮยาเตะอยู่เมื่อกี้เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ เหลือตัวเดียวน่าจะจบเกมแล้วนะทุกคน ไม่น่ารอดนะผมว่า ยังไงเดินจับเข้ามาก็โดนจับนะโลกีเล่นดีอยู่จับ ปึ๊บพับปึ๊บพับเอายังไงจังหวะนี้เรียบร้อยนะ อ๋อจังหวะนี้น่าจะเรียบร้อย ผมตายคนเดียวนะหิวเกินเมื่อกี้ <laughs> ขอโทษทีมด้วยนะทุกคนผม หิวสงสัยกินข้าวน้อย แต่เราก็ชนะไปเรียบร้อยเจอทีมดีครับ เพื่อนดีๆแบบนี้โอ้โหเรียบร้อย MVP บ๊ายบาย